สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
วันนี้พวกเราแก๊งพุงกางนะครับ มาอยู่ที่
แก๊งสนามนางครับ
ร้าน แก๊งสนามนางร้านสเต็กของ
พอนะ
ผออาร์ตครับ กับสอใหญ่ครับ กับภรรยา
เจ๊ติ๋มครับเจ๊ติ๋ม
เจ๊ติ๋มครับนี่ วันนี้เมนู
สเต็กจันฉายครับแยกสนามนาง
สเต็กจันฉายนะแล้วก็อันนี้อะไรครับ อันนี้อะไรอะไรอันนี้อะไร
ตอนนั้นยำครับ
อันนี้ยำนะครับอันนี้
ยำรวมมิตร
ซึ่งซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยมันจะเต็มจานแล้วมันจะสวยมากครับแต่บังเอิญว่าพอดีว่านักชิมของเราเนี่ย คือมันต้องตอนร้อนๆเลย มันก็เลย ใส่ไปเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าอย่างก็เหลือเหลือเหลือเท่านี้แต่ว่าสุดยอดจริงๆใช่ไหมเจ
อร่อยไหมครับ
อร่อยไหม น้ำไป
ถ้าจะให้อร่อยต้อง
อันนี้สลัดสลัดปลา
สลัดปลาอันนี้อะไรครับ
อันนี้สปาเกตตี้ขี้เมา
สุดยอด
เมาเต็มที่ผัดได้เมาไม่เมาผัดไม่ได้
เมาเมาเมาอย่างนี้ เมาเมาเมาเขาเมาอยู่แล้วฮะ อยากเชิญพี่น้องเพื่อนฝูงนะครับ แก๊งพุงกางการันตีฮะ ตอนนี้เรามาชิมกันแล้วเนี่ยสุดยอดจริงๆแม่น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 ถูกต้อง
ครับต้องกินกับน้ำดื่มราชสีมาด้วยนะฮะ น้ำดื่มราชสีมาสุดยอด
ร้านร้านอยู่ที่ไหนอาร์ต
อ่าเยื้องโรงพยาบาลแก้งสนามนางครับ
ครับโรงพยาบาลแก๊งสนามนางครับ
สาย ถนนเจนจบทิศสายบัวใหญ่ชัยภูมิ
เจนจบทิศนะบัวใหญ่ชัยภูมินะครับ
ครับผม
ไม่ใช่ไปแถว
แวะมาชิมนะแวะมาชิม
เยื้องโรงพยาบาลมหาราชไม่ใช่นะครับแก๊งสนามนางนะครับสุดยอดบรรยากาศอย่างนี้เลยนะครับ เราว่าไงเดี๋ยวขอเวลาแล้วเดี๋ยวไปทำนั่งนะ
สุดยอดเลยสุดยอดครับอาหารอาหารก็อร่อยมากครับ
สุดยอดครับ
อย่าลืมนะครับน้ำดื่มราชสีมานะครับน้ำดื่มราชสีมาอย่าลืมนะครับ
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
อันนี้ สปาเกตตี้ผัดซอส รวมมิตร อืม อ๋อนี่ครับสลัดปลา สลัดปลานักเก็ต เดี๋ยวเรากำลังจะทำสปาเกตตี้ ผัดสปาเกตตี้อีกหนึ่งรายการนะครับ สปาเกตตี้เราลวกไปแล้ว
กระทะดำนะคะ โอ้กระทะดำหมดเลย ที่จริงเขาต้องม้วนสวยงามนะโป้นะ อันนี้เอเล่เลย ที่ถังแก้ได้อ้วน ที่ถังแก้ไม่น้องค่ะ เอาที่ถังเนาะ จานยังหลงเมื่อกี้เนี่ย
เป็นไงลูกเจเจครับ
เจ๊ครับเป็นไงครับอร่อยไหมครับ
อร่อยไหม
มาครับ
ปีโป้เป็นไงลูก
รสชาติใช้ได้ครับ
เออรสชาติใช้ได้นะครับสุด
ใช้ได้นี่ใช้ได้นี่คืออร่อยหรือไม่อร่อยครับ
สุดยอดนะครับ สุดยอดจริงๆวันนี้ขอบคุณขอบคุณ
พอนายว่าไงครับอร่อยไหมครับ เยี่ยมครับ
ขอบคุณขอบคุณผออาร์ตนะครับ แล้วก็ภรรยาสุดที่รักนะครับ ช่วยกันทำกันสองคนเลยนะครับ
ยอดเลยเลยนะครับดูเลยอร่อยไม่อร่อยดูเลยครับดูเลยครับ
สุดๆนี่
ยอดเอาเอาฟิลหน่อยลูกฟิลหน่อยโอ้โห
นี่สุดๆลูก โอ้
นี่หน้าหน่อยดูกล้องหน่อยมองกล้องหน่อย มองกล้องหน่อยมองกล้องหน่อย ยกชูนี้ละ
พลาดช็อตเด็ดไปได้ยังไงพี่
นี่ต้องสเต็กนี่ต้องกินกับน้ำดื่มเลย